ทุกคนค่ะวันนี้พามาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ มาดูแบบนั่งแบบ นั่งชิลๆดูวิวในเมืองนะคะ ตรงนู้นก็จะเป็น Elizabeth Quay นะคะ ฝั่งนู้นเนาะ แล้วก็จะวิวในเมืองเลยนะคะ ส่วนตรงนู้นก็จะเป็นเอ่อ King Parks นะคะ ที่แบบพามาทุกๆ ครั้งเลยนะจ๊ะ อันนี้เรามานั่งแบบว่าได้ feel เวอร์แม่จ๋า พาลูกมากินข้าวแล้วก็มานั่งปูเสื่อ แบบชิลๆตรง Swan River ตรงนี้นะจ๊ะ มันเลิศมากจ้า
ระหว่างที่พาลูกทานข้าวเย็นอยู่นะคะ ก็จะเห็นผู้คนมากมายหลายรูปแบบเลยนะคะ เดินไปเดินมาเนาะ บางคนก็มาเดินออกกำลังกาย บางคนก็มาวิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางคนพาน้องหมาออกมาเดิน แล้วก็มีคนมานั่งตกปลา เป็นแบบ Family มานั่งทานข้าวกันแบบบาร์บีคิวมีเตาปิ้งย่างเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันดีต่อใจมากค่ะ มีใครเป็นเหมือนกันไหมคะ บางวันไม่ต้องการคำตอบอะไรเลยนะ ไม่ได้ต้องการแรงบันดาลใจอะไรใหญ่ ๆ เลย แค่ต้องการที่เงียบๆให้ตัวเองอะค่ะ แล้วก็มารู้สึกผิดว่าเราเอาเวลามานั่งเฉยๆทำไม แต่จริงๆแล้วการนั่งเฉยๆแบบเนี้ยค่ะ มันไม่ใช่ความขี้เกียจนะ มันคือการชาร์จแบตให้ตัวเอง เพื่อให้เราได้กลับมาดูแลบ้าน ดูแลลูก ดูแลชีวิตต่อได้อีกนะคะ บางครั้งนะคะ แค่ได้นั่งเงียบๆ มองลูกวิ่งเล่นนะคะ อยู่ที่สวนสาธารณะ มันก็สุขใจแล้วนะคะ หรือบางทีอ่ะการได้เอาเท้าเหยียบทรายเหยียบน้ำแบบเนี้ยมันก็ดีต่อใจแล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีที่พักใจประจำเป็นที่ไหนกันบ้างคะ คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ อยากได้ไอเดียที่ไปนั่งพักอกพักใจพักสมองบ้าง แบบไม่ต้องใช้พลังเยอะค่ะ
ตอนนี้ก็จะสองทุ่มแล้วนะคะ ก็ยังไม่ได้มืดอะไรมากมายกำลังเหมือนแบบโพล้เพล้นะจ๊ะ เออช่วงนี้ลูกฉันก็แบบมีความสุขเวอร์นะคะ ช่วงซัมเมอร์แบบพระอาทิตย์ก็จะตกช้าหน่อยนะจ๊ะ แต่ว่า พระอาทิตย์ก็จะขึ้นตอนเช้าเร็วขึ้นนะจ๊ะ แล้วก็อีเกิ้ง ขึ้นช้านะจ๊ะ Hello what's that Thank you สวัสดีค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มแล้วนะคะ ก็จะมีเรือข้ามฟากนะจ๊ะ ผ่านไปผ่านมา แล้วก็จะมีเรือสปีดบงสปีดโบ๊ทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีคลื่นแรงนะจากเรือแล่นผ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่จะบอกว่ายังชิลอยู่นะคะ ดูลูกสาวดิฉันก่อนค่ะ นี่เลย นางแบบ enjoy ที่สุดใช่ไหมคะ <laughs> Say hi.
คนสวยเป็นยังไงบ้างคะ เย้ พามากินข้าวนอกบ้านก็แบบ ตื่นตาตื่นใจไม่ยอมกินข้าว เอ้ย โอ้ยเลิศมาก <laughs> รู้อย่างนี้น่าจะมากันตั้งนานแล้วพวกเธอเอ้ยอากาศดีมากแบบชิลมาก ไม่รู้ว่าจะพูดคำว่าดีมากกี่คำ คือมันแบบมันเลิศเธอ ทุกคนค่ะเผลอแป๊บเดียวเวลาผ่านไปเร็วมากนะคะ แป๊บเดียวก็คือหมดปีแล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาจนจบคลิปนะคะ ถือโอกาสอวยพรให้ทุกๆท่านมีแต่ความสุขนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอขอบคุณที่ subscribe แล้วก็อยู่ด้วยกันจนถึงตรงนี้นะคะ ขอบคุณที่รักและเอ็นดูครอบครัวเราค่ะ